สวัสดีครับคุณผู้ชม ฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ก็จบฤดูกาลลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยทุกท่านคงทราบกันดีอยู่แล้วว่าแชมป์ในฤดูกาลนี้ก็ตกเป็นของจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้พร้อมกับการกลับขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกลีกสูงสุดของอังกฤษในฤดูกาลหน้าอีกครั้ง ส่วนอีกสองทีมครับที่ได้เลื่อนชั้นขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกตามเลสเตอร์ไปจะมีทีมใดบ้างและสามทีมที่ต้องตกชั้นลงจากลีกสูงสุดสู่ลีกรองจะมีทีมใดบ้าง วันนี้ Mrdonutza Football จะมาสรุปทุกทีมเลื่อนชั้นตกชั้นให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันที่นี่วันนี้เลยครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับก็ขอฝากคุณผู้ชมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามเพื่อจะไม่พลาดทุกคลิปดีๆที่นำมาเสนอนะครับ ไม่รอช้าไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ เริ่มกันที่ตำแหน่งแชมเปี้ยนส์ครับ ฤดูกาลนี้ตกเป็นของเลสเตอร์ซิตี้ โดยแข่งไปทั้งหมด สี่สิบหก นัด ชนะ สามสิบเอ็ด เสมอ สี่ แพ้ไป สิบเอ็ด นัด โดยทำได้ แปดสิบเก้า ประตู เสียไป สี่สิบเอ็ด ประตู ทำคะแนนไปได้ทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด คะแนน คว้าแชมป์เดอะแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ไปครอง ต่อกันที่ สาม ทีมที่ได้เลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกสูงสุดของอังกฤษอย่างพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้าครับ ได้แก่ทีมแรกครับแน่นอนว่าเป็นทีมแชมป์อย่างจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ อีกหนึ่งทีมครับที่ได้เลื่อนชั้นในฐานะรองแชมป์ก็คือม้าขาวอิปสวิชทาวน์โดยได้เลื่อนชั้นกลับขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกในรอบ ยี่สิบสอง ปี ส่วนทีมสุดท้ายครับที่คว้าตั๋วใบสุดท้ายจากการเพลย์ออฟก็คือเซาท์แฮมป์ตันโดยทั้งสามทีมจะได้ขึ้นไปโลดแล่นในเวทีพรีเมียร์ลีกลีกสูงสุดของประเทศในฤดูกาลหน้าต่อไป ส่วน สาม ทีมที่ต้องผิดหวังตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกลงสู่เดอะแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลหน้าครับก็เป็น สาม ทีมที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นไปเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานี่เองครับ โดยประกอบไปด้วยลูตันทาวน์จบอันดับที่ สิบแปด ครับมี ยี่สิบหก คะแนน เบิร์นสลีย์จบอันดับที่ สิบเก้า มี ยี่สิบสี่ คะแนน และเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับจบอันดับสุดท้ายมีเพียง สิบหก คะแนนเท่านั้น ก็ต้องกลับมาสู้กันในเวทีเดอะแชมเปี้ยนชิพอีกแล้วครับในฤดูกาลหน้า คราวนี้ครับเรามาดู สาม ทีมที่ได้เลื่อนชั้นจากลีกวันขึ้นมาเล่นในเดอะแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลหน้ากันบ้างครับ ซึ่งก็มีทีมแชมป์จากลีกวันอย่างปอร์ตสมัธทีมรองแชมป์อย่างดาร์บี้เคาน์ตี้ และอีกหนึ่งทีมที่ผ่านการเพลย์ออฟคว้าตั๋วใบสุดท้ายมาได้อย่างออกฟอร์ดยูไนเต็ดก็ต้องมาตามดูกันครับว่าทั้ง สาม ทีมจะทำผลงานได้ดีขนาดไหนในเวทีเดอะแชมเปี้ยนชิพลีกรองของประเทศอังกฤษในฤดูกาลหน้า และในทางกลับกันครับ สาม ทีมที่ต้องผิดหวังร่วงตกชั้นจากเดอะแชมเปี้ยนชิพลงไปเล่นในลีกวันฤดูกาลหน้าได้แก่เบอร์มิงแฮมซิตี้ครับจบอันดับที่ ยี่สิบสอง มี ห้าสิบ คะแนนฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์จบอันดับที่ ยี่สิบสาม มี สี่สิบห้า คะแนน และรอตเทนแฮมครับจบอันดับสุดท้ายมีแค่ ยี่สิบเจ็ด คะแนนเท่านั้น สำหรับตำแหน่งดาวซัลโวเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษในฤดูกาลนี้นะครับ อันดับหนึ่งตกเป็นของแซมมี่เซโมดิกส์กองหน้าจากแบล็กเบิร์นโรเวอร์โดยทำไปได้ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ประตู อันดับสองเป็นอดัมอาร์มสตรองจากเซาท์แฮมป์ตันทำไปที่ ยี่สิบสี่ ประตู อันดับสามเป็นไครเซนซิโอซัมเมอร์วิลครับปีกตัวเก่งจากลีดส์ยูไนเต็ดโดยทำไปที่ ยี่สิบ ประตู อันดับที่สี่ครับเป็นมอร์แกนวิทเทเกอร์จากพรีมัสอากายโดยทำไป สิบเก้า ประตู และอันดับที่ห้าครับเป็นศูนย์หน้าของทีมแชมป์อย่างเลสเตอร์ซิตี้ก็คือเจมี่วาร์ดี้ครับโดยฤดูกาลนี้ยิงไปได้ทั้งหมด สิบแปด ประตู ต่อกันที่อันดับแอสซิสต์สูงสุดประจำฤดูกาลครับ อันดับหนึ่งตกเป็นของเลฟเดวิสจากอิปสวิชทาวน์โดยทำไปได้ สิบแปด แอสซิสต์อันดับที่สองเป็นเกอร์กริโอรุเตจากลีดส์ยูไนเต็ดครับทำไป สิบห้า แอสซิสต์อันดับที่สามครับเป็นเคียแนนดิวส์เบอรี่ฮอลจากเลสเตอร์ซิตี้โดยทำไปได้ สิบสี่ แอสซิสต์ส่วนอันดับที่สี่ครับมีทำแอสซิสต์เท่ากันถึงสองคนคืออดัมอาร์มสตรองจากเซาท์แฮมป์ตันและอับดุลฟาตาวูจากเลสเตอร์ซิตี้โดยทั้งคู่ทำไปได้เท่ากันที่ สิบสาม แอสซิสต์ เรามาปิดท้ายกันที่สรุปรายชื่อทั้ง ยี่สิบสี่ ทีมที่จะฟาดแข่งกันในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า จะมีทีมใดบ้างไปไล่เรียงกันเลยครับ ทีมแรกครับ Blackburn Rovers Bristol City Burnley Cardiff City Coventry Derby County Hull City Leeds United Luton Town Middlesbrough Millwall Norwich City Oxford United Plymouth Argyle Portsmouth Preston North End Queens Park Rangers Sheffield United Sheffield Wednesday Stoke City Sunderland Swansea Watford และ West Bromwich Albion นี่คือหน้าตาของทั้ง ยี่สิบสี่ ทีมครับที่จะฟาดแข่งกันในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษในฤดูกาลหน้า เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับบทสรุปฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ที่ Mrdonutza Football นำมาฝาก ชอบถูกใจกันบ้างหรือเปล่า และในฤดูกาลหน้าครับคุณผู้ชมคิดว่าทีมไหนมีดีพอที่จะคว้าแชมป์ได้บ้าง คอมเมนต์มาพูดคุยบอกกล่าวกันได้นะครับ ส่วนใครที่อยากให้ Mrdonutza Football ทำบทสรุปของลีกไหนประเทศไหนมาให้ชมเป็นพิเศษ ก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ ทางเราก็จะพยายามหาข้อมูลมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมในโอกาสถัดไปนะครับ
หากท่านผู้ชมดูแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ